สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดียามค่ำๆ ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับ พามาเบิ่งดินทางศรีสะเกษพี่น้องครับ ห่างจากศรีสะเกษประมาณ 10 โลครับ เนี่ย เข้าไปนี่ก็ตัวอำเภอครับ ดินนี่แข็งแฮงครับ เดี๋ยวพามาเบิ่ง อันนี้มันดินถมใหม่ครับ อาจสิบ่แข็งปานใดเนาะ กินยากแฮงครับ แต่ว่าก็พยายามเฮ็ดให้เต็มที่ที่สุดครับ ให้ได้งามทุกแปลงครับ ทีนี้เป็นแปลงสุดท้ายแล้วครับ ที่อยู่ในศรีสะเกษเนาะ นี่ก็ไถนำก้นครับ เบิ่งดินครับ อู้ เป็นตับเป็นตับเลย รถนี่เหยียบบ่แตกครับ ก้อนใหญ่ๆ เหยียบบ่มีแตกเลย รุ่นจั่งซี้ แข็งแฮง ดินทางศรีสะเกษนี่แข็งขนาดครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงครับ ก็น่าจะแล้วอยู่สักประมาณทุ่มหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวจะชักร่องอีกรอบหนึ่งนะครับ คันหนึ่งก็ไถ คันหนึ่งก็เบิกร่องครับ พวกฝุ่นนะครับพี่น้อง ที่เป็นไอ้ อันนี้บ่แม่นฟิลเตอร์หมอกเด้ <laughs> ไงครับ ไงขี้ดิน ไงแฮง มันเป็นสวนไอ้บักม่วงเก่าแล้วก็ต้นกระเดาเก่าเนาะ แต่ว่าดินฝั่งทางนี้เขาดินเป็นดินเอามาถมครับ ก็สิบ่แข็งปานใด แต่ว่าหน้าแถวนี้คือแข็งแฮงครับ ขนาดใส่ว่าผานระเบิดดินนี่เป็นใส่เล็บแมคโครครับ เล็บเจาะหินก็ยังไถบ่อยากเข้าเลยนะครับ แต่ว่าก็เฮ็ดให้สุดความสามารถครับ ก็เป็นแปลงสุดท้ายครับ ที่เขามาเฮ็ดอยู่ในศรีสะเกษเนาะนะครับ เดี๋ยวจะย้ายครับเข้าไปโซนอำเภอกันทรลักษ์คือเก่าครับ แถวบ้านภูเงินครับ บ้านภูเงิน เอ้ย บ่แม่น บ้านภูคำนะครับ บ้านภูคำ แถวๆ นั่นละ แถวบ้านภูคำครับ ก็แล้วอยู่นั่นแล้วก็จะเดี๋ยวจะเข้าทางกันทรมต่อครับ ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใด เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาครับ เวลาว่างก็จั่งซี้แหละครับ คันมีน้องๆ มาเฮ็ดซอยก็พอได้ถ่ายให้เบิ่งครับ แล้วผมก็บ่มั่นใจว่ามันอำเภอหยัง เพราะว่าผมมาตอนกลางคืนนะครับ ผมมานี่ก็ เพราะว่ามันเข้าไปนั่น ศรีสะเกษนั่น เข้าไปประมาณ 10 โลครับ ในตัวจังหวัด 10 กิโลนะครับ ก็ แล้วนี่ก็จะเดี๋ยวเข้าอำเภอกันทรลักษ์เนาะ ภูเงินต่อครับ มันอยู่ติดๆ กับไอ้อำเภอศรีรัตน์นะครับ ศรีรัตนะเนาะ แล้วนี่ แล้วศรีรัตนะกะว่าเฮ็ดอยู่จักมื้อสองมื้อครับ เพราะว่าเหลือบ่หลายอยู่หั่น เหลือไปเก็บงาน เพราะว่ารอขี้ไก่นะครับ แล้วจากนั้นก็เข้ากันทรมนะครับ อำเภอกันทรม กันทรมเดี๋ยวจะเอาแต่ 57 ไป คันนี้สิเอาไปอำเภอน้ำขุ่นครับ เพราะว่าอยู่กันทรมบ่หลาย ประมาณ 7-8 ไร่ครับ เป็นป่าบักม่วงเก่า ดินก็แข็ง มันเป็นดินเหนียวครับ กระเทินดินดำ เป็นดินโพนนะครับ เป็นดินโพน ไถยากจักหน่อยครับ แต่ว่าแถวนี้เพิ่นเอาดินมาถมใหม่ เพิ่นว่าถมหมดอยู่ประมาณ 30,000 ครับ วางนี่ มันเป็นไฮ่นานะครับ ถมไฮ่นา เดี๋ยวเบิ่ง 57 ครับ แฮงดีเด้อพี่น้องรุ่นนี้ เอารับประกันว่าบ่ได้เลียคลัตช์ก็แล้วกันครับ ควันนี่บ่หลาย <laughs> ก็บ่แม่นว่าบ่มีนะครับ บ่แม่นว่าแบบ ก็บ่ถึงกับแบบว่าแบบหลายแฮงนะครับ ก็ดีกว่าท่อเดิมครับ แต่ว่าแต่ง เฮาแต่งถืกจุดแต่งได้ก็ เอาง่ายว่าคลัตช์นี่ <laughs> แทบบ่ได้เลียคลัตช์เนาะ ปัญหาของ MU 57 ก็คือ เอิ้นว่าแฮงหน่อย แฮงมันหน่อย รถมันใหญ่ รอบเกียร์สูง รอบเกียร์มันจัดนะครับ ก็ได้แตะ พากันแตะคลัตช์เนี่ยก็เลยต้องเลียคลัตช์เนาะ เอาขาข้างคลัตช์ บางคนมันก็บ่ได้เลียดอก บางคนติดนิสัยครับ เอาขาข้างคลัตช์ เฮ็ดให้คลัตช์ไหม้ แล้วก็คลัตช์เบิดไวครับ แต่ก่อนผมก็บ่ค่อยเชื่อดอกว่าปัญหานู่นนี่นั่นเนาะ แต่ว่าพอผมมาใส่เองผมก็ มันก็มีข้อดีของมันคือกันครับ ข้อเสียมันเสียหม่องใดเราก็แก้ได้ครับ ของหมู่นี้นะครับ แล้วบางคนเพิ่นว่าเวลาเปลี่ยนคลัตช์มันแพง มันก็แพงธรรมดาครับ แต่มาเทียบกับรถรุ่นใหญ่ๆ จั่งซี้ เปลี่ยนคลัตช์แฮ่งเทื่อละ 5-6 หมื่น ก็ได้เปลี่ยนคือเก่าครับ แนวมันเป็นรถเจ้าของเนาะ เกิดว่ามันเบิดมันหยังซี้เนาะ มันก็ต้องเปลี่ยนนะครับ บางคนเพิ่นเอาไปเทียบกับรถรุ่นเดียว มันสิเทียบจั่งใดเนาะครับเนาะ แต่สเปครถมันก็ใหญ่ต่างกันล่ะ สิมาเปลี่ยนเทื่อละ 6-7 พัน <laughs> มันก็บ่แม่นครับ 30,000นี่มันเปลี่ยนเบิดซุ้มคลัตช์เด้พี่น้อง เบิดซุ้มคลัตช์นี่เอาสำหรับผมนี่คันแม่นเฮ็ดงานซุมื้อซุมื้อแนวนี้ได้ 3 ปีผมว่าคุ้ม เปลี่ยน 30,000ก็บ่เสียดายครับ คันได้เฮ็ดซุมื้อแนวนี้นะครับ เปลี่ยน 30,000มันก็เปลี่ยนเบิดรางคลัตช์เนาะบ่ได้เปลี่ยนแต่แผ่นคลัตช์นะครับ คือจั่งว่าล่ะครับบางคนบ่เข้าใจเนาะ ใช้รุ่น L นะครับสิเอาไปรถใหญ่ไปเทียบกับราคารถรุ่น L มันก็บ่แม่นครับขนาดสเปครถมันก็ต่างกันแล้วนะครับ ก็ยังว่ารถใหญ่ก็ยังว่า <laughs> นะครับ ยังคันคือจั่งเอาคันเทียบกับ M62 เวลาเปลี่ยนคลัตช์เทื่อนึงเอาก็เข้าใจว่าเปลี่ยนคลัตช์เทื่อนึงมัน รถ มันก็บ่ทุกคันเสมอไปนะครับสิได้6 7 ปี 8 ปีนะครับแล้วแต่การใช้งานเราขึ้นนำคือกัน ค่าน้ำมันแฮ่ง แพงครับ ถึงว่าแพงถ้าเป็นรถเจ้าของมันก็ได้เปลี่ยนครับ ได้เปลี่ยนคือเก่า มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ ของหมู่นี้ใช้แล้วเบิดไปครับ มันบ่มีแบบว่ารุ่นใดอยู่ยงคงกระพัน <laughs> แบบว่าสิบ่ได้ซ่อมนะครับมันก็บ่แม่นนะครับ เพราะว่าบางคนที่เพิ่นเป็นมือใหม่เพิ่นอยากใช้รุ่นนี้ก็บ่กล้าเพราะว่าบางคนแบบ คอมเมนต์แบบว่า เวลาซ่อมมันแพงมันแพงมันก็อะไหล่รถใหญ่เนาะครับ แพงก็ได้เปลี่ยนนะครับถ้ารถเจ้าของ เราจะเอาราคาอะไหล่รถรุ่น L มาเทียบกับรถรุ่น M มันก็บ่แม่นครับ <laughs> เพราะว่ารถใหญ่กับรถน้อยเนาะเราต้องเข้าใจนะมันแพงก็เปลี่ยนครับมันก็บ่แม่นว่า สิบ่ได้โดนปานนั้นนะครับ นี่บ่คันแม่นว่า 3 ปีนี่เบิดเปลี่ยน 30,000นี่เอาเปลี่ยน 40,000ก็ยังบ่เสียดายครับ คุ้มครับเฮ็ดงานซุมื้อ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานเรานำนะครับ ถ้าเราบ่เลียคลัตช์บ่เลียนี่จั่งใดมันก็ทนครับ บ่แม่นคำว่าเลียคลัตช์นี่คือเอาตีนข้างขาคลัตช์นะครับเอาขาข้าง เวลาเรา ใช้งานจั่งซี้นะครับมันก็ พอเรากดคลัตช์ แบบเขาเอิ้นว่ากดกระเทินเนาะ มันก็เฮ็ดให้มัน คล้ายๆว่ามันรถจะออกตัวบ่ค่อยสุดนะครับมันก็เลยเฮ็ดให้คลัตช์ไหม้นะครับนะ ประมาณนั้นมันก็ดีคือกันนั่นล่ะ MU ก็ได้ <laughs> นะครับมันขึ้นอยู่กับผู้ใช้ดอกครับบำรุงดูแลรักษา นะครับ หม้องใดมันพังมันอันนี้เราก็แก้ครับมันแก้ไขได้ครับของซุมนี้บ่แม่นว่าแก้บ่หายนะครับหางกระตุกนี่แก้ไปแก้มาก็ยังเซาอยู่ นะครับไปเจาะหัววาล์วใหม่บางทีก็บ่เซา <laughs> นะครับ เอาประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับพามาชมบรรยากาศที่ศรีสะเกษครับศรีสะเกษกันเองนะครับ ดินแข็งแฮงพี่น้องทางนี้ กินยากจักหน่อย เอาครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ